เออคันบ่มาเที่ยผมก็สิดีดกีตาร์ให้ซุมเจ้าฟังนั่นล่ะ ถ้าก็บ่มาจักเที่ย ใส่งึดคือกันล่ะ งึดคัก ปล่อยกันไว้บ้านผู้เดียวได้จั่งใดวะ บอกว่าถ่าก่อนถ่าก่อน งึดหลาย เออ แป๊บหนึ่งนะครับ ไปนะครับ ดูสิ ทอมมันมาไป อุ้ย เอ้า เอ้า ไป ออฟ ไปยัง ไป ให้ยัง ไปเตะบอลปะ
ออกไปออกไปสิออกไปข้างนอก
ไปเส ไปเตะบอลปะ
ออกไปออกไปสิออกไปข้างนอก
ไปเส
สิไปซื้อของ
ซื้อของก็ไป
นั่งพี่อิ๋วมั้ง
ฮะ
นั่งพี่อิ๋วมั้ง
อยู่ไหน
พี่อิ๋ว
เปิดประตูรู้
มีอะไร
ฮะ
โอ้ยยังเข้ามาห้อง
คิดฮอดแหม
หนีไหม หนีไหม
คิดฮอดแหม
โอ้เศร้าเศร้าเศร้า
บ้านห้องก็จะอาดเหรอวะ
โอ้ว่ะของกู
ไปเสียมาหัน
ช้อปปิ้ง
คุณไม่รอผมเลยวันเนี้ย
อะไร
คุณไม่รอผมเลย
ใครคุณเป็นใคร
ผมเป็นแฟนคุณไง
ใครทำไมผมต้องรอคุณ
ผมไปเปิดตัวคุณนะวันเนี้ยงานอีซูซุ
ทำไมผมต้องรอ เปิดตัวอะไรคุณไปพูดอะไร
เปิดตัวแฟนไง
วะ
เปิดตัวแฟนไง
คุณไปพูดอะไรให้ผมหรือเปล่า
ก็ไปฝากฝังทางอีซูซุนั่นแหละว่าแฟนผมก็จะมาออกเดี่ยวด้วยก็ดูแลแฟนผมหน่อยครับ
โอ้ ยชีวิต
ไปซื้ออะไรนะจะไปไหนนะ จะไปไหนนะตอนนี้
จะไปซื้อผ้าปูที่นอน
ตอนนี้เหรอ อยู่ไหนมีขายตอนนี้
โตลุงไง กูเคยไปหรือเปล่าโต้รุ่งเนี่ย
ก็ไม่เคยไปอะครับก็ไม่เคยไปเดินกับปายเลยอะครับ
นี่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 
อ๋อไม่ใช่เนื้อนี้มันมีเน็ตอยู่ที่นี่
ไม่ใช่เน็ตอยู่นี่มันไม่มีคลื่น ของกูยังได้แต่ สามจี เลย
เข้าไปก่อนนะปายนะ
นี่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 
<laughs> คุณก็บอกว่าเออโชคดีเตะบอลให้ให้สนุก <laughs> ก็มึงจะมาบอกอีกหน่อยติจะมาหนีหนีอย่าง
เอาก็เล่าถึงแล้วอ๋อนี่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 
ไปมาเด้อ
นี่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 
บ่ไปเออคำบอกสิ แล้วที่นอนผมล่ะ กี่วัน
ไม่รู้ประมาณเจ็ดวันน้องเขาอะ
ป๊อด
สามสี่วันห้าหกวัน
เป็นอาทิตย์เลยได้นี่
เออรวมแห้ง ตอนนั้นเขามาถามอะไรก็ไม่รู้ ทำไมไม่เอาแบบของพี่ออนพี่ออนถามอยู่
บอบอแบบนี้ล่ะ ผมอยากใช้แบบของคุณน่ะ
นี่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 
เราก็เลือกพร้อมกันวันนั้นน่ะ
นี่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 ไม่คุณมาเลือกตามผมอะ
ก็อยากเลือกตามแฟนมันจะเป็นไร
ไม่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 
มันจะเป็นอะไรไป
นี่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 
ผมบอกเป็นคำเดียวทีนี้ ฮะ
เฉยเฉย
จีว่าเป็นน่ารักเนาะ
อืม
แล้วไปทำอะไรเมื่อกี้ไม่ซื้อผ้าปูที่นอนมา
ไม่ไม่ได้อยู่ดูโฮมมันแพงโอ้โฮมฮับ
ฮะ
โฮมฮับมันอันละพันกว่าเลยกูเลยกูเลยกลับ
ที่เราไปน่ะบ่ เอาก็เสียไปเนาะ
เศร้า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 ไปเสือละหาลอยอยู่เกาหลุงดีกว่า
โอ้น่ารักแต่ว่ามันนี่ไหม
นี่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 
ผมไปคำเดียวตี เข้าไปเออโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยมึงจะมาคุณจะมาตามประตูผมเลยเนี่ย
ตู ประตูอย่างก็เปลี่ยนจริง
เอาน้องออฟไปด้วยนะสงสารมัน
ขอโทษครับน้องออฟต้องบอกน้องออฟมันเอาผมไปด้วย
อ๋อเออ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องรอมันหรอกออฟไปเลย